สวัสดีครับก็ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับสำหรับรายการกายภาพน่ารู้กับอนุชานะครับวันนี้มาช้าหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับพอดี ติดคนไข้เพิ่งเสร็จนะครับผมก็ต้องขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับเริ่มรายการช้านิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยอีกทีนึงนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของการบริหารแล้วก็ออกกำลังกายแก้เอ็นร้อยหวายอักเสบนะครับอย่างที่บอกไปตั้งแต่ อี พี แรกๆนะครับเนาะวันนี้เราก็จะมาเดินทางมาถึงเกือบ อี พี สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับเรื่องของเอ็นร้อยหวายอักเสบนะครับก่อนหน้านี้เราก็จะมีเรื่องของการคุยเรื่อง สาเหตุอาการแล้วก็ การรักษาเบื้องต้นนะครับ อันที่สองก็คือเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อการนวดการคลายต่างๆนะครับเพื่อลดอาการปวดลดอาการตึงของกล้ามเนื้อบริเวณ รอบๆข้อเท้าแล้วก็รอบๆเอ็นร้อยหวายนะครับรวมไปถึงน่องหรือว่าต้นขานะครับ อี พี ที่สามเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็คือเรื่องของการ จัดกระดูกหรือว่าการขยับข้อต่อเพื่อเพิ่ม mobility ของข้อเท้าให้มากขึ้นเพื่อลดอาการติดขัดของข้อเท้านะครับเนาะใน อี พี ที่สี่นะครับ อี พี นี้ก็คือเรื่องของการบริหารแล้วก็ออกกำลังกายบางส่วนนะครับเพื่อเพิ่ม ความมั่นคงแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อบริเวณข้อเท้านะครับแล้วก็เป็นการบริหารบางส่วนเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับกล้ามเนื้อบริเวณน่องนะครับเพื่อลดอาการตึงของเอ็นร้อยหวายอักเสบนะครับสำหรับท่านที่สามารถทำตามได้วันนี้นะครับอย่างที่บอกไปเนาะ เป็นสามารถเริ่มทำตามได้เลยตั้งแต่ เป็นใหม่ๆนะครับสองสามวันเริ่มเป็นนะครับสามารถทำตามได้แต่ว่าอาจจะ ความหนักแล้วก็ความแรงอาจจะต้องลดลงนิดนึงนะครับผมเนาะ เดี๋ยวก่อนจะเริ่มนะครับเดี๋ยวช่วยเช็คเช็คสัญญาณกันนิดนึงนะครับว่าดูจากที่ไหนกันบ้างนะครับแล้วก็สัญญาณแล้วก็เสียงเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็สำหรับท่านไหนที่มีคำถามนะครับสามารถทิ้งคำถามไว้ได้เดี๋ยวท้ายรายการเดี๋ยวจะมา ไล่ตอบทีละคำถามนะครับผมโอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเชิญพี่อุ้มเลยนะครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
เอ๊ะแป๊บนึงนะ <laughs> เดี๋ยวขอเตรียมสถานที่ก่อน เดี๋ยวอุปกรณ์วันนี้เราจะมีสองอย่างมาร่วมนิดนึงนะครับก็คือเรื่องของ อ่าดัมเบลนะครับแต่ว่าดัมเบลวันนี้เราจะไม่ได้มาถือยกนะครับเดี๋ยวเราเอาไว้ดูว่าทำอะไรนะครับถ้าใครไม่มีอันนี้นะครับเป็นเป็นตั่งใบเล็กๆก็ได้ครับหรือว่าเป็น step ขึ้นมาประมาณสักห้าเซนติเมตรอะไรพวกเนี้ย นะครับเนาะหรือถ้าไม่หาไม่ได้จริงๆนะครับผ้าขนหนูหนึ่งอันนะครับผ้าขนหนูหนึ่งม้วน อ่าผ้าขนหนูแบบนี้ นะครับมาพับม้วนแบบนี้ เนาะแต่อันนี้มันจะนิ่มหน่อยนะครับมันจะไม่ค่อย effective เท่าไหร่ นะครับเพราะเราต้อง fix joint ข้อเท้า นะครับ โอเค
มันมีปัญหา ครับที่ที่โอเคครับได้ครับ
อ่ะมาครับยุ่มเชิญ
สักครู่นะครับผม
ได้ไหมครับ
ดูนะครับ มีปัญหาทางเทคนิคนิดนึงโอเคครับ
เดี๋ยวเราสักครู่นะครับพอดีติดนิดหน่อย
ครับได้แล้วครับ โอเคครับ
อ่ะยุ่มขึ้นเตียงเลยครับอ๋ออันนี้เป็นพี่พงศธรบุญประสิทธิ์นะครับผมเป็นวิทยาวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับวันนี้มาเป็นนายแบบให้เรานะครับผมอ่ะขึ้นเตียงเลยครับ เดี๋ยวจะเริ่มจากการคลายกล้ามเนื้อแล้วก็บริหารกันก่อนนะครับ อ่ะพี่นอนนั่งเหยียดขามาด้านนี้นะครับ โอเค อ่ะท่าแรกนะครับอันนี้เกริ่นไปแล้วตั้งแต่สอง อี พี แรกๆนะครับก็คือการ ยืดกล้ามเนื้อน่องแล้วก็กล้ามเนื้อต้นขา นะครับ อ่ะให้งอ สมมติว่าเราต้องการยืดข้างนี้นะครับให้ข้างนี้เหยียดไว้เนาะแล้วเราก็งอเข่าอีกข้างหนึ่งขึ้นมาแบกขาออกนะครับมันติดไหมอ๋อมันติด งั้นเอาข้างนี้ใหม่เปลี่ยน อ่ะเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะทีนี้ให้ก้มมาแตะ อย่างนี้นะครับแล้วก็ ตั้งปลายเท้าขึ้นนะครับจากนั้นค่อยๆค่อยๆลูบลงมานะครับ ตึงแล้ว อ่ะให้เริ่มตึงจะตึงช่วงไหนจะตึงช่วงช่วงนี้ นะครับขึ้นมาจนถึงข้างบนเลยนะครับแต่ว่าถ้าอยาก ถ้าบางท่านที่ตึงมากๆนะครับถ้ากระดกปลายเท้าแล้วมันเจ็บก็ปล่อยให้มันอยู่ในนิวทรัลไปเลยนะครับไม่ต้องเกร็งนะครับ อ่ะลอง นะครับแต่ละแต่ละรอบค้างไว้สิบวินะครับนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วขึ้น บางท่านถ้าถึงก้มแตะถึงปลายเท้าได้ก็ก้มแตะไปเลยนะพอดี subject เราตึงมาก <laughs> อ่าประมาณนี้นะครับทำซ้ำประมาณสิบเซตสิบครั้งนะครับ นะครับค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วก็กลับ โอเคนะครับ อ่าลองทำตามดูนะครับ อ่ะครบไหมครับ อ่ะสมมติว่าครบแล้วนะครับเราก็เปลี่ยนขานิดนึง นะครับทำเหมือนกันเลยนะครับ โอเค อย่าลืมว่าเข่าไม่งอนะครับแล้วก็ให้กระดกปลายเท้าค้างไว้ตลอด นะครับหรือถ้ายังเจ็บเจ็บตรงนี้มากๆอยู่เราก็ปล่อยให้มันปกติไปเลยแล้วเราก็ใช้วิธีการก้มลงมาแทน นะครับ อันนี้ตึงมาก <laughs> ก็เลยได้แค่นี้นะครับจริงๆให้มาถึงตรงนี้เลย นะครับถ้าใครมาถึงหรือว่าถ้าเลยไม่ได้ก็เลยมาเลยนะครับแล้วก็ค้างไว้สิบวิขออย่างเดียวคือเขาเขาห้ามงอนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือท่าแรกนะครับผม อ่ะโอเคครับพี่อุ้มขอบคุณครับ อ่ะเดี๋ยวท่าที่สองนะครับเราจะเริ่มใช้เป็น เทอราแบนหรือว่ายางยืดนะครับเข้ามาช่วย อ่ะแบบนี้นะครับอย่างที่บอกเอ็นร้อยหวายกับน่องกล้ามเนื้อมัดเดียวกันนะครับใช้ในการถีบไปเท้าลงแบบนี้โอเคนะครับหรือว่าการเขย่งไปเท้านะครับเพราะฉะนั้นการ บริหารก็จะเป็นเรื่องของ ยางยืดมือและ assist เข้ามานิดนึงนะครับ โอเคจะนั่งแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะนั่งที่เก้าอี้แล้วก็ถีบก็ได้นะครับแต่ว่ากรณีนี้คือเอาให้สบายสบาย แล้วก็ค่อยๆถีบลงนะครับถีบลงช้าๆโอ้โทษครับ เอาไหมครับ เออ ดึงไว้นะครับแล้วก็ค่อยๆลง แล้วก็เอาขึ้น อย่างนี้นะครับ สอง แต่ว่าตอนที่ถีบลงให้ระวังนิดนึงคือภาวะตะคริวนะครับ บางทีเราเกร็งมากๆเกร็งเกินไปมันทำให้กล้ามเนื้อขึ้นตะคริวขึ้นได้นะครับให้ระวังนิดนึงท่านี้ อ่า แบบนี้นะครับ ถ้ามันไม่ค่อยต้านเราก็ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงก็ได้ครับ โอเค แล้วก็ค่อยๆถีบลงอ่ะประมาณนี้นะครับ ค่อยๆถีบลงช้าๆแล้วก็ค่อยๆขึ้นช้าๆเหมือนกัน นะครับอย่าให้กระดกขึ้นต้านตามแรง แรงดึงของยางยืดนะครับ ท่าที่ทำสิบครั้งนะครับไม่ต้องค้างนะครับขึ้นลงนับเป็นหนึ่งครั้งนะครับ โอเคครับ อ่ะท่าต่อมาคล้ายๆกันพี่นอนได้ไหมครับนอนได้ไหม อ่าท่านี้จะเป็นสะโพกกับขาด้านข้างนะครับ อ่าเทคนิคคืออย่างนี้นะครับให้จับยางยืดไว้ตลอด นะครับจากนั้นค่อยๆงอเข่าขึ้นมา บิดบิดเข้าไปนิดน้อยนิดนึงนะครับ จากนั้นค่อยๆค่อยๆเหยียดออก อย่างนี้แล้วก็วางลง นะครับแล้วก็ค่อยๆงอขึ้น ช้าๆงอเข้าไปแบบนี้ นะครับแล้วก็ <coughs> ค่อยๆถีบออกมา แล้วก็กดลง อย่างนี้นะครับสิบครั้งนะครับ อ่ะค่อยๆต้านไว้นะครับอันนี้จะบริหารกล้ามเนื้อตั้งแต่สะโพกลงไปเลยนะครับจนถึงปลายเท้า นี่นะครับ ลักษณะท่าเหมือนท่าเตะตะกร้อครับค่อยๆขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆเหยียบปึ๊บอย่าสุดกดลง โอเคนะครับยางยืดจับให้แน่นนะครับแล้วก็ตรงคล้องที่ปลายเท้าให้ firm นะครับอย่าให้หลุดเพราะว่าถ้าหลุดเดี๋ยวมันขึ้นมาดีด ดีดหน้าเราได้ <laughs> นะครับเดี๋ยวเกิดการบาดเจ็บนะครับ อ่ะค่อยๆกดลงโอเคครับ อย่างนี้นะครับสิบครั้งเนาะ แล้วก็อย่าลืมกระดกปลายเท้านะครับแล้วก็กดลง โอเค ทำตามเลยนะครับท่านี้ไม่ได้แค่ข้อเท้านะครับได้ข้อเข่าด้วย กดลงครับปึ๊บ อ่ะกี่ครั้งแล้วครับพี่ ห้า <laughs> ลืมนับอ่ะอีกห้าทีนะครับกดลง อย่างนี้นะครับค่อยๆขึ้นช้าๆสังเกตเวลาเอาเข้าเราก็จะไม่เข้าตามแรงดึงของเชือกนะครับเราจะค่อยๆเข้าเหมือนกันแล้วก็ค่อยๆวางลง คือโฮไว้ตลอดช่วงนะครับอย่าให้มีแรง ดึงหรือว่าแรงผลักมากเกินไป อืม อ่ะอีกสามครั้งนะครับ อืม โอเคครับผมอันนี้ก็คือท่าที่สามนะครับ อ่ะท่าที่สี่เดี๋ยวพี่อุ้มลุกมายืนเลยนะครับผม อ่ะยืนเดี๋ยวขออนุญาตเอาเตียงออกนิดนึงนะครับ อ่ะเอาได้ไหม อ่าไม่ต้องแล้วครับอ่ะได้ได้ครับ อ่ะ อี พี นี้เราไม่ใช้เตียงแล้วครับ จะใช้แค่นี้นะครับ ตัดกัน โอเค อ่ะโอเคครับ อ่ะขลุกขลักนิดนึงนะครับ อ่ะโอเค อ่ะท่าต่อมาที่จะใช้คืออ่ะพี่คุยครับ อ่ะขอ อ่ะท่าที่สี่นะครับก็คือ อ่าอันนี้ นะครับยุ่งลุกขึ้นยืนก่อนครับลุกขึ้นยืนก่อน เอาลงไว้ที่ขา โอเคครับ อ่ะเราจะใช้ข้างที่เรา ปวดหรือว่าตึงมีอาการค้างไว้แบบนี้ โอเคนะครับ อ่าจากนั้นพี่ลุกขึ้นยืนเลยครับ โอเคอ่ะมานะ โอเคนะครับ อ่าจากนั้นให้ใช้เป็น ค่อยๆขยับเข้ามานิดนึงนะครับแบบนี้ อ่าให้เท้าอยู่แบบนี้นิดนึงเอาเท้านี้ไป ข้างหลังนิดนึงนะครับถ้าใครเกาะไม่อยู่หาเออ ยืนเองไม่ได้หาที่เกาะนะครับแต่ว่าถ้าพอในกรณีเรายืนได้แล้วก็ จากนั้นเราค่อยๆงอลงมา โดยที่ส้นเท้าไม่เปิดนะครับถ้าส้นเท้าตรงนี้ไม่ลอย นะครับย่อลงมาจนกว่าจะรู้สึกตึงช่วงนี้นะครับแล้วเราจะไม่ค้างนานนะครับแล้วก็ขึ้น แป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยๆงอลงมาใหม่ ตึงไหมครับ อ่ะแล้วก็ขึ้นครับ สองแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่าแบบนี้สาม อ่าระวังครับสี่ ขึ้นลงนับเป็นหนึ่งครั้งนะครับทำสิบครั้งนะครับ ถ้านี้ทำเยอะหน่อยก็คือซ้ำประมาณสามเซตนะครับ อ่ะครบสิบนับเป็นหนึ่งเซตนะครับรวมๆก็คือประมาณสามสิบนะครับ นี่ นะประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้ากรณีนี้เราเอาไว้ข้างหลังนะหรือว่าข้างนั้นตึงก็คือขาที่จะไม่งอนะครับเราจะย่อลงเหมือนเดิม แบบนี้นะครับโดยที่ปลายเท้าทนข้างนั้นไม่เปิดนะครับอันนั้นก็จะตึง ตึงช่วงนั้นเหมือนกันนะช่วงเอ็นร้อยหวายตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราคอมฟิกไว้แบบได้ข้างนี้เราคือเราแบบนี้นะครับมันจะเป็นการ จับตรงนี้ไปด้วยนะหรือถ้ามีผู้ช่วยจริงๆให้จับตรงบริเวณข้อเท้านิดนึงตรง ตรงนี้นะครับใต้ใต้ตาตุ่มลงมาเนี่ยเราฟิกไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็ย่อ แบบนี้ นะครับหรือถ้ามีคนไม่มีคนฟิกจริงๆนะครับให้ใช้เป็น ยางยืดก็ได้นะครับมาคล้องที่บริเวณข้อเท้า อย่างนี้ นะครับแล้วดึงออกด้านนอก แบบนี้นะครับแล้วเราก็ย่อ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มความยากเข้าไปอีกนิดนึงนะครับสิบครั้งสามเซตเหมือนกันนะครับ แหมพอได้นะครับ โอเค แหมพอได้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ อ่าแล้วก็ท่าสุดท้ายท่านี้เป็นท่า เบสิกเลยนะครับก็คือการยืนเขย่งปลายเท้า นะครับ อ่ะ ลองดูครับ อ่ะแบบนี้นะครับ อ่ะขึ้นแล้วก็ลง นะครับ ธรรมดา นี่ครับโดยใช้บริเวณของเราเป็นตัวเป็นตัวต้านนะครับ จากน้ำหนักตัวเราเองนะครับ อ่า มาครบแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับโอเคเนาะที่เหลือเราก็ สามารถทำตามได้เลยนะครับอย่างที่บอกโอเค ประมาณนี้ครับ <laughs> ขอบคุณครับพี่ แต่มันจะไม่มี อ่ะเป็นไงบ้างครับพอจะทำตามได้ไหมครับวันนี้เอามาฝากประมาณห้าท่าด้วยกันนะครับเนาะเป็นท่าง่ายๆนะครับจริงๆจะมีท่าที่มัน advance ขึ้นกว่านี้นิดนึงนะแต่ว่าอันนั้นในกรณีที่เรา เจอกันตัวต่อตัว <laughs> มากกว่านะครับแต่ว่าอันนี้เราผ่าน ผ่านทางนี้เราก็จะเป็นท่าแค่ basic ไว้ก่อนนะครับเผื่อกรณีที่ท่านไหนมีอาการบาดเจ็บรุนแรงแล้วเอาไปทำตามแล้วเกิดอาการบาดเจ็บมากขึ้นเนี่ยอันนี้อันตรายนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมีแค่ท่าพื้นฐานนะครับมาแนะนำวันนี้นะครับแต่ว่าในกรณีที่ท่าพื้นฐานเราท่านไหนที่มีพอจะมีทักษะอยู่แล้วหรือว่ารู้เรื่องของการออกกำลังกายนะครับอาจจะเพิ่ม advance เรื่องของ resist เข้าไปนิดนึงนะครับต้านองศาด้านนู้นด้านนี้เข้าไปเพิ่มหน่อยก็จะเป็นการเพิ่มความยากของการ ฝึกท่านั้นๆไป นะครับโอเคเนาะเดี๋ยว มีท่านไหนทำตามแล้วเจ็บมีไหมครับ ไม่มีเนาะ <laughs> อ่าเดี๋ยวจะมาตอบคำถามกันนิดนึงนะครับผมโอเคครับ
ครับผมมีคำถามนะครับจากคุณ กัญญาดานะครับถามว่าอยากได้ท่าออกกำลังกายบริหาร คอบ่าไหล่ครับผม
อืม เดี๋ยวยังไงท้ายคลิปเดี๋ยวแปะแปะแปะลิงก์ให้นะครับพอดีมีอยู่เพราะว่าถ้าจะเอาวันนี้มันจะยาว <laughs> นะครับเพราะว่าเยอะมากหลายท่ามากนะครับโอเคเนาะเดี๋ยวจบจากไลฟ์นี้เดี๋ยวแปะลิงก์ให้นะครับผมโอเคนะครับ
ผมคำถามต่อไปนะครับ
ครับผม
คุณจากคุณ ดินดานะครับถามว่าไม่มีอุปกรณ์ยางยืดใช้เข็มขัดได้ไหมครับ
เข็มขัดได้ไหมแต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นเข็มขัดอย่าให้มันหย่อนนะครับก็คือขึงให้มันตึงระหว่างข้อกับไอแรงที่เราจะดึงผ้าขนหนูก็ได้ครับ ตึงไว้เลยโอเคนะครับเพราะว่าหมายถึงท่าไหนถ้าเป็นท่าท่าสุดท้ายเมื่อกี้ครับ ที่ขึงกับข้อเท้านะแต่ว่าถ้าเป็นกรณีถ้าเป็นท่าถ้าอันเนี้ยจำเป็นต้องต้องเป็นยางยืดนะครับหรือถ้าไม่มีจริงๆก็เราเป็น free weight ไปเลยก่อนก็ได้หรือว่าเป็นลักษณะของถุงทรายก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราเป็นผ้าขนหนูแล้วเราดึงแล้วเราขยับมันจะมันจะไม่ค่อยยืดหยุ่นเท่าไหร่ครับเราต้องการเรื่องของ resist เข้ามาด้วยนิดนึงโอเคนะครับยกเว้นท่าที่ให้เหยียบดัมเบลแล้วก็ดึงออกด้านข้างแล้วก็ย่ออันนั้นนะอนุโลมเป็นพวก ผ้าขนหนูหรือว่าเข็มขัดได้นะครับผมโอเคนะครับ
ครับผมคุณกัญญาดาก็จากปราจีนค่ะชัดก็สัญญาณชัดเจนดีนะครับ
อ๋อขอบคุณมากเลยครับผม
ครับผมคุณนงนุชสวัสดีค่ะครับผม คุณ คุณประนมนะครับขอบคุณมากๆค่ะปวดมากค่ะหลายปีแล้ว
อืมต้องลองทำตามดูนะครับผม จริงๆมีอีกหลายท่ามาก <laughs> แต่ว่ามันเป็นท่าที่มัน advance ขึ้นนิดนึงนะครับโอเคมีคำถามอีกไหมครับพี่
ครับผม ก็จะมีคำถามจากโค้ชตอนเที่ยงนะครับถามว่า ภาพเบอร์เบอร์ค่ะ เอ็นร้อยหวายอักเสบ เคยฉีดยาตรงจุดมาแล้ว ต้องรักษายังไง คือเดินมากก็เจ็บ
อืม จริงๆต้องดูลักษณะกิจกรรมกิจวัตรประจำวันเราด้วยหนึ่งนะครับเนาะสองคือรองเท้าที่เราใส่นะครับสามเรื่องของสรีระนะครับไม่ว่าจะเป็นเท้าแบนหรือว่า อ่าเท้าไฮอาร์ชอะไรพวกนี้นะครับหรือว่ากรณีที่ยืนนานๆต้องเดินทั้งวันเลยนะครับกินยามาแล้วไม่ดีขึ้นฉีดยามาแล้วไม่ดีขึ้นบริหารก็แล้วนะครับแต่เรายังต้องไปเดินไปยืนที่มันกิจกรรมที่จะต้องยังต้องมีการสะเทือนแล้วเรายังไม่ได้แอดเรื่องของการบริหารดีๆการบริหารข้อเท้าการออกกำลังกายบางอย่างเข้าไปเพิ่มนะครับการบาดเจ็บหลังการบาดเจ็บนะครับมันก็ทำให้มีอาการบาดเจ็บมากขึ้น งงไหมครับเนาะก็คือบาดเจ็บเสร็จแล้วดีขึ้นเราไปใช้งานเหมือนเดิมแล้วบาดเจ็บซ้ำนะครับแล้วเราก็ไปเดินอีกรอบหนึ่งก็บาดเจ็บขึ้นไปเรื่อยๆจากเจ็บแค่นี้ระดับความเจ็บของมันก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็หายากมากขึ้นนะครับก็เลยเป็นที่มาของ หลังจากเจ็บแล้วก็มาเจ็บอีกรอบหนึ่งนะครับพอดีขึ้นแล้วก็ไปทำงานแล้วก็เจ็บใหม่โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าจะไม่ให้มีอาการมากขึ้นก็คือหลังจากบาดเจ็บเสร็จปุ๊บอาการดีขึ้นเล็กน้อยนะครับเราต้องมาเรื่องของแอดเรื่องของการ ออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นการบริหารข้อเท้านะครับการนวดการคลายกล้ามเนื้อ นะครับรวมไปถึงการปรับท่ายืนบางอย่างบางท่านยืนชอบยืนขาเดียวนะครับบางท่านยืนทั้งวันหรือเดินทั้งวัน อะไรพวกนี้นะครับนอกจากที่ไม่ใช่นักกีฬาที่ต้องวิ่งต้องกระโดดอะไรพวกนี้ก็ทำให้มีอาการบาดเจ็บได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีเกิดการบาดเจ็บบางอย่างขึ้นมาแล้วมันหายากๆนะครับลองแอดเรื่องของ ท่าออกกำลังกายท่าบริหารเข้าไปเพิ่มนิดนึงอาจจะเห็นผลช้านะครับแต่ว่าถ้าเราทำเรื่อยๆหมั่นฝึกฝนเรื่อยๆนะครับกล้ามเนื้อจะเริ่มเรียนรู้บางอย่างนะครับแล้วก็ทำให้เพิ่มความแข็งแรงแล้วก็อาการปวดจะค่อยๆลดระดับลงเรื่อยๆนะครับโดยที่มีการออกกำลังกายอย่างถูกวิธีโอเคนะครับประมาณนี้ครับผม
หมดคำถามประมาณก็หมดคำถามแล้วครับ
อ่าหมดคำถามแล้วนะครับโอเคเนาะก็สำหรับคืนนี้ก็ต้องขออภัยอีกรอบนึงนะครับที่มาสายพอดีติดคนไข้นะครับผมก็ก่อนจากกันวันนี้นะครับเรามีช่องทางการติดต่อกัน สามช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางแรกก็คือ Facebook ที่กำลังไลฟ์สดตอนอยู่ตอนนี้นะครับผมสามารถทักแชท inbox เข้ามาปรึกษาปัญหาได้หรือว่าเม้นไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะครับว่าต้องการยังไงบ้างนะครับใน อี พี ต่อไปนะครับผมช่องทางที่สองก็คือบัณฑิต Channel นะครับในในใน YouTube นะครับพิมพ์เข้าไปว่าบัณฑิต Channel นะครับทุกคลิปทุกวิดีโอที่เราทำการไลฟ์สดหรือว่าทำการเผยแพร่ในช่องนี้นะครับก็จะไปเก็บไว้ใน YouTube อีกรอบหนึ่งนะครับท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาดูดูไม่ทันสามารถไปย้อนดูได้นะครับว่า ปวดตรงไหนบ้างนะครับแล้วศึกษาตรงนี้แล้วก็ต้องการอยากดูตรงนี้นะครับก็สามารถไป ไล่ดูได้นะครับผมแล้วก็ช่องทางที่สามก็คือ ไลน์ แอดนะครับแอดบัณฑิตคลินิกนะครับเป็นภาษาอังกฤษอย่าลืมเติมแอดข้างหน้านะครับแล้วก็แอดบัณฑิตคลินิกภาษาอังกฤษตัวเล็กนะครับอย่าลืม add ไลน์มาด้วยนะครับ add ไลน์มาคุยกันได้นะครับมีปัญหาทักไลน์ส่วนตัวมาคุยกันได้นะครับผมเนาะก่อนจะจากกันอีกเรื่องนึงก็คือสาขานะครับของบัณฑิตคลินิกนะครับมีอยู่สองสาขาด้วยกันนะครับทั้งสองสาขาอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับสาขาแรกอยู่ที่อำเภอวารินชำราบนะครับเยื้องๆกับโรงพยาบาลวารินชำราบนะครับแล้วก็สาขาที่สองอยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับห่างจากตัวเมืองอุบลราชธานีประมาณสี่สิบห้ากิโลนะครับเยื้องๆกับบิ๊กซีพิบูลมังสาหารนะครับตรงข้ามกับชุมสายโทรศัพท์นะครับผมโอเคนะครับก็วันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยนะครับผมสวัสดีครับ